I want nobody but you.
แนะนำไปก่อนนะคะ
I want nobody but you.
ระหว่าง
I want nobody but you. I want nobody but you.
ไก่ย่างวิเชียร โอ้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Jay Amm Jamwow คลิปนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในทริปเพชรบูรณ์สุราษฎร์สุราษฎร์เพชรบูรณ์นั่นเองนะคะ และเราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะ นี้ตอนลงวิวสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตอนขากลับนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาแวะกินอาหารกันค่ะนี่เลย ที่ร้านไก่ย่างบัวตองนะคะ
โอ้ดูหัวดิ
ทุกคนนี่ ต้องต่อคิวกันเลยทีเดียวเชียวนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไง
ไก่ย่างบัวตอง
คิวแล้ว
ไม่นานไม่กี่คิว ไม่กี่คิวแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องมานั่งรอคิวกันก่อนนะคะ มีบรรยากาศข้างในร้านนะ แล้วก็ตี้เราอยู่ตรงโน้นมาดูเมนูแนะนำไปก่อนนะคะ ระหว่างที่เราจองคิวได้
มีนะกินมีไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
ก็จองคิวตั้งราเขา เขียนเมนูเลยไปตรงนู้นเลย จะเข้าน้ำมั้งอะ
ไก่ใต้น้ำ
ยังไม่ส่งนะครับเพิ่งมาส่ง
น้องน้ำอยู่นู้น
ครับเดี๋ยวผมถ้ายังไงผมขออนุญาต
เดี๋ยวคือเข้าเรียกแล้วก็จะได้ไปหนังพอไหม
โอเค
ไปค่ะ
นี่เลยแต่ถ้าเราสั่งชาเขาก็ต้องทำ
คุณพี่เมื่อกี้ที่มา 10 คน สั่งเสร็จแล้วมาส่งคืนที่ตะกร้าสีฟ้านะครับผมแล้วก็นั่งรอเรียกด้านนอก
ค่ะ
ได้ค่ะเอาสั่งเลยสั่งเลย
อย่าชาอยู่
ไปนั่งไปนั่ง
เดี๋ยวนี้เข้าน้ำก่อนนะ
นั่งก่อนแล้วก็เขียนเขียนเขียนแล้วเอาไปไว้แล้วเดี๋ยว โน่โน่โน่
เอา ไปตาพอ เอาน้องนัง
อ่ะ นั่งเลยค่ะย่า
มาดู
ย่าจ๋า
ไส้กรอกไก่ เอาไก่ย่างไก่ ลูกจ๋าไม่ได้ลูกจะให้เรารู้
ย่านี้ไอ้ย่านี้ ไอ้ย่านี้ใครอยู่ในนี้นะ ใครอยู่ในกล้องถ่ายรูป
ยาย่าขอ
ใครอยู่ในกล้องถ่ายรูป
เจขอ
เอาให้แม่แม่
ไม่ขอมันมีแค่เป็นไก่แบบไก่ย่างน้อง
เอาแม่แม่ ย่ามาดูเร็วนี่
เออเหลือก็เถอะ
ใครอยู่ในกล้องถ่ายรูปนะ เอย่านั่นเองใครเจอ เอย่านั่นเองอยู่ในกล้อง
เมนูพิเศษนะครับวันนี้
เอาโยนเลย อู
นอกจากไก่ย่างแล้วเรายังมีไก่ใต้น้ำนะครับ
้ ไปแล้ว ไก่ใต้น้ำที่พี่ยันลองเลย
ไก่ย่างบ้านไก่ย่างหนึ่งตัว
และไก่บ้านย่างหนึ่งตัว
หนึ่งตัว ตำข้าวโพดไข่เค็มกินอยู่แล้วตำลาวกุ้งสดกิน ตำไทยปูกิน
อะไรอีก ลาบ
อุ้ยตำทอดกรอบได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเทศไทย ตำไล่ตำเลยแต่ว่าเราไล่ไปเลย
ตำปูนเอาออกแต่เอาตำทอดกรอบอ่ะ
ตำทอดกรอบได้สองยายอยากกินปลาร้าอีกเลย ตำปูปลาร้าแบบไทยเปรี้ยวหวานตำปูปลาร้าแบบเค็ม เอาแบบนี้
ตำปูนออก
ไม่ที่อยากกินอ่ะเอาอันนี้
เออนั่นแหละเออแบบนั้นแหละ
แล้วก็เอาตำกรอบหนึ่ง
อืม
ชิมอย่างเดียวอีกอย่างละอุ้ยถึงกับลาบเนี่ยซ่องลาบหมูนะซ่อง
อืมได้ลาบสอง
ตับ หรือลาบหมูน้ำตก
ได้หมด
ซุปหน่อไม้อยากกินหนึ่ง
ตับเอาสักอันกันตา
ตับสอง
ได้
ยำถั่วพูยำหัวปีต้มอะไรต้มเล้งปลาดุก
ต้มเล้งกระดูกปลาคัง
ต้มเล้งกระดูกปลาคังต้มแซ่บหมูต้มยำปลาคังต้มยำไก่บ้าน
อันนี้มันเป็นเมนูแนะนำนะต้มเล้งกระดูกปลาคังเนี่ย
จริงเหรอเอา
ใช่ ราคาพิเศษ
เล้งนะ
นั่นนะต้มเล้งกระดูกปลาคังเมนูแนะนำ
เอาสองนะ
อืม
อุ้ยอุ้ย6 8แล้วอุ้ยอุ้ยนี่ตัว7 1แล้วเนี่ยเดี๋ยวเนาะ แล้วก็เมื่อกี้
ทอดมันปลากาย
ก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคนพอเราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ
หมูพันตะไคร้ไหมหมูพันตะไคร้เอาไหม
ก็ไปหยิบบัตรคิวนะ เขาก็จะให้ใบเมนูแบบนี้นะคะ เราก็เอามาติ๊กนะคะว่าเราเนี่ยต้องการจะกินอะไรบ้างนะ
มันแปลกดี
เพื่อเวลาที่เราได้คิวเข้าไปนั่งบนโต๊ะแล้วเนี่ย อาหารเนี่ยจะมาเสิร์ฟพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะทุกคน
ได้
จะได้ไม่เสียเวลานะ เพราะว่าที่นี่คนเยอะมากๆเลยนะคะ
ให้เออนั่นนะให้ย่า
แล้วก็อย่างที่เห็นนะ เมื่อกี้เรียกไปถึง 60 กว่า แล้วเราอยู่คิวที่ 71 นะคะ
เอาข้าวสวยหมดเลยไม่ต้องแถวกัน
ซึ่งเวลาเขาเรียกเนี่ยก็คือ
ข้าวเจ้าสวยไปให้หมด
มันก็แป๊บเดียวเลยเนาะ แต่คือแบบ
อันนั้นขนมจีนนะ
คิวมันเยอะนิดนึงนะคะทุกคน
ก็สั่งมากินด้วยกันใช่ไหมขนมจีน
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอื่นๆกันดีกว่าค่ะ
แล้วก็ข้าว ไปเลย เก้าไหม
หรือว่าไม่พอ
I know you feel this movement right here.
เอาไปใส่เลยพอกล้องหน่อยเร็วสวัสดี ค่ะยิ้มหวานหน่อยเร็ว
You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
ไปนั่งรอกัน ร้านนี้เขาเป็นร้านดังนะคะทุกคนต้องต่อคิวนะ แล้วก็คนเยอะมากโต๊ะเต็มอยู่ตลอดเลยนะคะ เราก็ได้คิวที่ 71 นะคะ คนเยอะทุกวันพี่ออนไปถามแล้วนะ เพราะว่าเขาเป็นร้านดังนะคะ นี่ recommend มาจากพี่เป้นะคะ พี่เป้อยากกิน แล้วก็พวกเราก็เลยแวะกันนะคะ นี่นะ ครอบครัวของน้องเอย่า โต๊ะเต็มตลอดเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่เราไปเอาใบ บัตรคิวนะ เขาก็จะให้เราเนี่ยสั่งอาหารเลยนะคะ พอถึงคิวของเราแล้ว เขาก็จะเอาอาหารมาให้มาเสิร์ฟเลยนะ มันก็ไม่เสียเวลานะคะ คิวที่ 71 นะของเราตอนนี้เรียกไปถึง 60 กว่าแล้ว 68 แล้ว
ไม่ โอเคไปหนู 70เริ่มกินเลยดิ
อ้าว 70 แล้ว
เออ นี่
ใกล้แล้ว ใกล้ได้กินแล้ว <coughs> ถึงคิวเราแล้วนะ ไปค่ะพี่ เอย่าได้กินแล้วยิ้ม เด็กเอย่านะคะ เอ้ยชนว่านนะเจ๊
ไม่เรายึดก่อน
ตีเลย
เราว่าเขาคนนี้ไปก่อน
ไป นี่นะ บรรยากาศในร้านมีของขายด้วยนะคะ นี่ของฝาก
ไก่ใต้น้ำนู่นน้อง
โอ้ยไก่ใต้น้ำ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงพี่เคยเยี่ยมเลยว่าหนึ่งตัว
เอาละ <laughs> กินไก่กันให้เป็นเกาที
มาถึงเพชรบูรณ์ทั้งทีผ่านอำเภอวิเชียรบุรีแล้วไม่แวะกินไก่ย่างไม่ได้นะคะทุกคน
น้องนุ้มานั่งข้างเขา โอ้ย ได้ครับ อุ้ยมันตุงลังกา
และนี่คือสาเหตุที่เรามาร้านไก่ย่างบัวตองกันในวันนี้นั่นเองนะคะ
อ่ะหมายว่านังว่าต้องเลยอ่ะ เออนั่ง ไม่อ่ะ
ซึ่งไก่ย่างวิเชียรบุรีเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ ถ้าใครเคยขับผ่าน
วางเฉยๆนั่งไหนก็ได้
แถวนี้นะคะ ก็จะเห็นแล้วว่ามีป้ายตลอดสายตลอดเส้นกัน
เที่ยวส่งมาถ่ายลูก
พี่ออนช่วยเขาส่งมาหน่อยเลย
เลยทีเดียวเชียวนะคะ
ส่งมาถ่ายวิดีโอก่อน
ครั้งก่อนเนี่ยที่เรา มาเขาค้อนะคะ
โอ้
เราก็
ไก่บ้านย่าง
ซื้อไก่ย่างวิเชียรบุรีไปนั่งกินที่เขื่อนป่าสักนะทุกคนถ้าใครจำได้นะ
โอ้โหดูปลานี่ดิ ตำไข่เค็ม
แต่ครั้งนี้เราแวะกินที่ร้านเลยค่ะ
ห่อหมกไม่ใช่ห่อหม
และเมนูอาหารตางๆก็มาแล้วนะคะ
กขี้เห่ล็ก ห่อหมกฮวก
น่ากินมากๆเลย
ปลา
อันนี้ไปฝั่งนู้นสอง
หันหัวมาหน่อย ปลาหันหัวมาหน่อยเจ้า หันหัว
ปลามันไหนสิ นี่สวยจังปลา ปลานิล
เลือกแกมันคุณก่อน
ฮะ เอย่าไง
ไม่ใช่ ตึกอังเหลือในแก
มันไม่
พี่ตอนเอาต้มยำมาด้วย
นี่เรามาชิมลาบหมูนะคะ
กลับไปแล้วเอ้า
ปลาทอด อร่อย อร่อย
มันไม่มีน้ำจิ้มวันนี้มันจับมันจิ้มมันเลย
ไก่ย่างวิเชียร อร่อย อร่อยทุกอย่าง
จานอ่ะน้อง
โอ้ อันนี้ตำทอด
อ๋อแม่ยังตำไม่
นี่ น่ากินมากๆนะเป็นการเอามะละกอไปทอดนะ แล้วก็ราดน้ำยำเครื่องส้มตำ น่ากินเอาไป
คลิปนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวไปกินกันก่อนนะคะทุกคน
รีบกินอะไรให้หมดสักจานปะ
มารีวิวร้านไก่ย่างบัวตองให้ทุกคนได้ดูกันค่ะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะบ๊ายบาย
ได้เอาออก สั่งมาเยอะมาก